ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touchindy channel นะฮะ อันนี้มีเดินทางอีกแล้วครับวันนี้จะไปจันทบุรีนะครับผม วันหยุดนะ ไปจันทบุรีครับ ตอนนี้แบต อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเซต ไว้ที่ศูนย์เนาะ วิธีเซตก็ง่ายๆครับ นี่เห็นไหมครับ เข้าไปที่ ตอนนี้มันวิ่งไป สองพัน กว่าเนาะ ถ้าผมจะเซตศูนย์เราก็กดโอเคค้างไว้ นี่นะครับ เซต เซตทริปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทริปนี้ แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเปิดแอร์นะ ถ้าปิดแอร์ก็เหมือนทริปตก ที่แล้ว ก็ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผม โอเค แล้วเจอกันนะครับ อ่าครับ ตอนนี้แวะ นี่ มาตอนนี้เดินทางมาถึงแกลงแล้วนะครับ จุดชาร์จที่สองของเราปั๊มบางจาก
จุดชาร์จที่สอง
อยู่ข้างหน้า
จุดชาร์จแรก เราไม่เข้าตรงไหนตรงนี้เข้าตรงไหน
อ้าว มันเข้านู้นก็ได้ เข้าตรงไหนก็ได้ เออ นี่
ผู้ช่วยคนขับ
จุดชาร์จ
กัปตันอะไรนะ ช่วยช่วยกัปตัน
ปั๊มบางจาก
อะไรของเธอหนู ผู้ช่วยตีไฟเลี้ยวด้วยนะ
โอ้ มี
โน่นไม่ใช่
มีอยู่สองคันครับ
ใช่จ้ะ
จบชิปเลย
ต้องรอเขาอะ
อ่า ต้องรอ
รอก็รอ
อันนี้มีอยู่สองคันนะครับ
มันสวยอ่ะ เขาจะเต็มยังไม่รู้ รอทั้งห้าคันนี้
ตอนนี้เรามี ตอนนี้เราอยู่ที่
เจอพี่
Happy day
เอมาอาจารย์ด้วยอาจารย์อยู่ไหนลูก
ฉันอยู่ไหน
เออ
อ่า อ่า
อาจารย์อยู่ไหนลูกมาเร็วไปกับตาเร็ว
เดี๋ยว
อาจารย์มา สองคนเลยลูกตากับหลานตากับเหลน
รอกันนะเดี๋ยวอันชันมาก่อน Happy Happy Birthday
ขอบใจทุกคนขอบใจทุกคนขอบใจทุกคน มาเหลนตามมาเร็วเหลนตามมาเร็วเร็วเร็ว คนละเจนเกิดมาใกล้เคียงกันเอา เออ เออ หาตาเร็วเกิด ใกล้เคียงกันเลยมา มาลง
ปากปากปาก
อ่ะ
เป่าร่วมกันเลยเป่าร่วมกันเลย
มาจ้ามาเลยอ่ะ อ่ะ เอ้าเดี๋ยวฟังเพลงให้จบกันเฮ้ยเต้นด้วยลูกเต้นด้วยเฮ้ยตบมือด้วยตบมือด้วยนี่อย่าอายอ่ะ
ขอบคุณทุกคนแล้วขอบคุณทุกคน
อ่า
เอ้าหนึ่งสองสาม เออ
ช่างไฟช่างไฟอยู่ไหนช่างไฟ
อาจารย์อาจารย์ยกมือวันนี้ไหว้ทุกคนกันเดี๋ยวขอบคุณทุกคนเร็ว
ไปขอบคุณทุกคนก่อนนะ
ไปเดินเดินเดินขอบคุณลูก จ๋าจ๋าเดินไปขอบคุณทุกคนแล้วขอบคุณพี่เขาไปเร็ว
จ้า